ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย และมีอารยธรรมมานานกว่า ห้าพัน ปี ตั้งแต่ยุคตำนานอย่างยุคผานกู่ จนเกิดราชวงศ์แรกขึ้นอย่างราชวงศ์เซี่ย เมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ปีก่อน ซึ่งภายในระยะเวลาอันยาวนานนี้ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายอย่างนับไม่ถ้วน และหนึ่งในนั้นก็มีเหตุการณ์ที่อาจเรียกได้ว่าฉาวโฉ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ เรื่องของเปี้ยนจงหวิน เหยื่อรายแรกแห่งทศวรรษแห่งความคลั่ง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือหนึ่งทศวรรษแห่งยุคปฏิวัติวัฒนธรรมจีน มีความสูญเสียมากมายเกิดขึ้น แล้วใครล่ะ คือเหยื่อรายแรกของลัทธิคลั่งเหมาในยุคปฏิวัติวัฒนธรรม เป็นเปี้ยนจงหวิน เธอเกิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เธอเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีแห่งมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ซึ่งปัจจุบันเป็นโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยปักกิ่งไปแล้ว เธออายุ ห้าสิบ ปี มีลูกๆทั้งหมด สี่ คน และมีสามีที่รักอย่างหวังจิงเหยาเป็นคู่ครอง เมื่อความบ้าคลั่งแห่งยุคปฏิวัติวัฒนธรรมกำลังเริ่มต้น วันที่ สี่ สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เปี้ยนจงหวิน กลับบ้านด้วยสภาพสะบักสะบอม เธอบอกกับสามีว่าโดนพวกนักเรียนกลุ่มเรดการ์ดทุบตี ซึ่งกลุ่มเรดการ์ดในที่นี้ก็คือพวกกลุ่มนักเรียนลัทธิคลั่งเหมานั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่นักเรียนกลุ่มเรดการ์ดเหล่านี้ทำร้ายเธอ เป็นเพราะในขณะที่โรงเรียนกำลังซ้อมแผ่นดินไหว เปียนไม่ปลดภาพประธานเหมาบนผนังห้องไปด้วย แต่กลับละทิ้งเอาไว้ พวกนักเรียนเรดการ์ดจึงกล่าวหาเธอ ว่านี่เป็นความผิดอย่างร้ายแรง หวังจิงเหยาสามีของเปียนไม่ได้รับรู้เรื่องดังกล่าว จึงขอให้เธอหนีไปเสีย แต่เปียนกลับปฏิเสธ เช้าวันที่ ห้า สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปทำงาน เปี้ยนจับมืออำลาสามี เหมือนมีลางยังไงชอบกล และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในวันนั้นเอง เปี้ยนก็ถูกนักเรียนเรดการ์ดจับมาประจานอย่างโหดเหี้ยม โดยการกล้อนผมของเธอทิ้ง และใช้กรรไกรทิ่มแทงหนังหัว ทุบตีด้วยขาโต๊ะนักเรียนที่ต่อประตูเอาไว้ เปี้ยนจงหวินเจ็บปวดเจียนตาย แต่เด็กๆก็ยังบังคับให้เธอไปขัดส้วมต่ออย่างไม่สลดใจ เปี้ยนล้มลงและน้ำลายฟูมปาก ก่อนเสียชีวิตลงในที่สุด เธอคือเหยื่อรายแรก ศพแรก แห่งลัทธิคลั่งเหมา ก็จะมีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกนับพันนับหมื่นคน ตลอดทศวรรษแห่งความบ้าคลั่ง ซ่งปินปินคือชื่อของเด็กสาว ผมเปียสวมแว่น ที่ภายนอกดูน่ารักและไร้เดียงสา แต่ใครจะไปคิด ว่าจริงๆแล้ว เธอผู้นี้คือผู้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มเรดการ์ดของโรงเรียนสตรีมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ที่ถูกตีและทารุณกรรมเปี้ยนจงหวิน ผู้เป็นครูของเธอเอง จนขาดใจตาย ซ่งปินปินเคยเป็นเสมือนเครื่องมือพรอพากันดาของยุคปฏิวัติวัฒนธรรม และเป็นวีรชนที่หนุ่มสาวเรดการ์ดอยากเอาเยี่ยงอย่าง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เด็กจิตใจเหี้ยมโหดผู้นี้ได้รับการยอมรับ และมีอิทธิพลต่อพวกเรดการ์ดจนได้เป็นผู้นำในกลุ่มเรดการ์ดของโรงเรียนในยุคนั้น ก็เป็นเพราะว่า เธอคือลูกสาวของนายพลซ่งเหรินโฉง หนึ่งในแปดผู้อาวุโส ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นเอง ซ่งปินปินในครั้งปฏิวัติวัฒนธรรม มีคำล่ำลือในเรื่องความโหดร้ายมากมาย อย่างเช่น การใช้น้ำร้อนลวกหญิงชราจนตาย บีบบังคับให้ลูกฆ่าพ่อ หรือการแข่งขันกันโบยตีคนที่ไม่ข้างเหมา ว่าใครจะตีได้ตายก่อนกัน เรื่องของซ่งปินปิน เหนือความคาดหมายไปแล้วจริงๆ เมื่อย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เมื่อซ่งพบประธานเหมา นั้นยิ่งเหนือความคาดหมายเข้าไปอีก ในวันที่ ห้า สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ครูเปี้ยนจงหวิน นอนตายอย่างอนาถในห้องน้ำโรงเรียน มีคนสองคนทำสิ่งที่ต่างกัน โดยหนึ่งคือหวังจิงเหยา สามีของเปี้ยนจงหวิน หลังทราบข่าวการตายของภรรยา เขาก้ำกลืนทุกข์ไว้ในอก แล้วไปที่ชีตัน ซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้ง ของปักกิ่งตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงยุคปัจจุบัน ซื้อกล้องเซี่ยงไฮ้ สองศูนย์สอง แล้วกลับมาถ่ายรูปศพของเปี้ยนเอาไว้อย่างละเอียด และเก็บหลักฐานต่างๆของเปี้ยน อย่างนาฬิกาข้อมือที่แตกเละละเอียด เสื้อที่เปื้อนเลือด ด้วยหวังว่าสักวันจะทวงคืนความยุติธรรมให้ภรรยาได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งซ่งปินปินในวัย สิบเก้า ปี ลูกสาวนายพลผู้เป็นหัวหน้าเรดการ์ดที่รุมทำร้ายเปี้ยน กลับกำลังนับรอให้ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมเร็วๆ และเมื่อวันนั้นมาถึง กองกำลังของเรายุวชนเรดการ์ดมาชุมนุมกันที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน ซ่งปินปินได้เป็นตัวแทนยุวชนเรดการ์ดติดปลอกแขนเรดการ์ดให้ท่านประธานเหมาเจ๋อตง ผู้ที่บัดนี้ได้กลายเป็นดั่งพระเจ้าแห่งเหล่าเรดการ์ด และที่นี่เองที่เหมาออกใบสั่งฆ่าให้เรดการ์ดอย่างจงใจ เพราะเหมาได้ถามซ่งว่า หนูชื่ออะไร เด็กสาวตอบว่า ปินปินค่ะ ประธานเหมา จึงว่าปินปินแปลว่าอ่อนโยนใช่ไหม ไม่เอา แต่นี้ไปเธอต้องชื่อว่าเหยาอู หรือที่แปลว่าเราสู้ นับแต่นั้นซ่งปินปินก็กลายเป็นซ่งเหย่าอู สู้เพื่อเหมานั่นเอง วันรุ่งขึ้น มีบทความในหนังสือพิมพ์ ระบุชื่อผู้เขียนบทความว่าซ่งเหย่าอู เชิญชวนให้ทุกคนลุกขึ้นสู้เพื่อประธานเหมาว่าความรุนแรงเท่านั้นคือความจริง ยุวชนเรดการ์ดจำนวนมากทั่วประเทศพากันเปลี่ยนชื่อเป็นเหย่าอู ตามซ่งปินปิน ที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเหย่าอู และกลายเป็นฮีโร่ของยุวชนเรดการ์ดทั้งประเทศ และแล้วเลือดก็นองแผ่นดิน ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน เฉพาะแค่ในปักกิ่ง มีคนถูกฆ่าตายเพราะความคลั่งเหมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน ภายในเดือนเดียวเท่านั้น ซ่งปินปิน เด็กสาวแว่นตากลม ผมเปีย กลายเป็นเด็กดาวพิฆาตจรัสแสงเหนือเทียนอันเหมิน หวังจิงเหยากลายเป็นพ่อม่ายที่ต้องเลี้ยงลูกสี่คนพร้อมๆกัน กับกลืนเลือดและน้ำตาเพื่อผ่านคืนวันอันโหดร้ายนี้ไปให้ได้ แต่อีกเพียงไม่ถึงสองปี ดาวที่ชื่อซ่งเหย่าอู ก็หรูแสง ซ่งปินปิน ไอดอลของเรดการ์ดในชื่อใหม่ว่าซ่งเหย่าอู ที่ประธานเหมาตั้งให้ คือขนองพิฆาตสีเก่า ทำลายล้างผู้ที่ถูกตราหน้าว่าล้มเหมา อยู่ได้เพียงไม่ถึงสองปี ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซ่งเหรินโฉง บิดาของซ่งปินปิน หนึ่งในแปดผู้อาวุโสของพรรคคอมมิวนิสต์ ก็ไม่พ้นภัยความคลุ้มคลั่งของพวกคลั่งเหมา ฟาดหางมาถึงซ่งเหรินโฉงจนได้ ซ่งเหรินโฉงกลายเป็นผู้ไม่รักเหมา ล้มเหมา ถูกเรดการ์ดลากมาทำร้ายและประจาน ซ่งปินปินตกลงจากสวรรค์ในที่สุด เธอถูกส่งไปอยู่ชนบทไกลโพ้นตามนโยบายของประธานเหมา ที่จะกำจัดพลังป่าเถื่อนของเรดการ์ดที่เริ่มคุมไม่อยู่ ด้วยการส่งยุวชนไปเรียนรู้จากชนบท ด้วยเส้นสายซ่งปินปินกลับมาเรียนมหาวิทยาลัยจนจบ แล้วไปเรียนต่อ เอ็ม ไอ ที ที่อเมริกา จากนั้นก็แต่งงานมีชีวิตที่ดีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ต่อมาในปีคศสองพันสาม ซ่งก็ย้ายกลับมาอยู่ที่ปักกิ่งและอยู่ในแวดวงชนชั้นสูงของจีน เธอร่วมรุ่นกับสีจิ้นผิงแสดงถึงความใกล้ชิดกับชนชั้นนำของเธอจนกระทั่งเมื่อมีการฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปีของโรงเรียนสตรีซึ่งเป็นที่ที่ซ่งเป็นแกนนำกลุ่มเรดการ์ดที่มีส่วนในการตายของคุณครูเปี้ยนจงหวิน ซ่งปินปินกลับได้รับการยกย่องในฐานะศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน ภาพซ่งในวัย สิบเก้า ปีติดผ้าคล้องแขนสีแดงสัญลักษณ์เรดการ์ดให้เหมา ถูกนำมาแสดงในโรงเรียนนั่นยิ่งสร้างความคับแค้นและเจ็บปวดให้หวังจิงเหยาผู้เป็นสามีที่รักของครูเปี้ยนจงหวินเป็นอย่างมาก จนกระทั่งในปีคศสองพันสิบสี่ซ่งปินปินในวัย หกสิบห้า ปีออกมาขอโทษกับพฤติกรรมของเธอและเพื่อนๆในยุคสมัยนั้น เธอและเพื่อนๆค้อมศีรษะขอขมาต่อหน้ารูปปั้นเปี้ยนจงหวินที่โรงเรียน ซึ่งในแถลงการณ์ซ่งปินปินกล่าวเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ไม่อาจห้ามปรามการทารุณกรรมที่เกิดขึ้นกับเปี้ยนได้ เธอกล่าวว่าในครั้งนั้นเธอกลัวจึงต้องเลือกข้างเพราะคนที่อยู่ตรงกลางหรือวางเฉย ก็จะถูกผลักให้กลายเป็นพวกล้มเหมาไปด้วย เธอจึงต้องพลอยโจรทำสิ่งผิด เธอจึงถือว่ามีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อการจากไปอันแสนเศร้าของครูเปี้ยนจงหวิน การออกมาแถลงเพื่อขอขมาครั้งนี้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างมาก เพราะเหมือนซ่งจะดึงตัวเองออกมาจากฝูงยุวชนเรดการ์ดอันบ้าคลั่ง และฟอกตัวโดยบอกว่าตนไม่ได้ฆ่าเปี้ยน มีคนมากมายแม้แต่หวังจิงเหยาสามีของครูเปี้ยนจงหวินก็ไม่เชื่อคำพูดของซ่งเช่นกัน มีนักหนังสือพิมพ์ชาวจีนที่เกาะติดเรื่องนี้ตั้งข้อสังเกตว่าสมัยนั้นเพราะเป็นเด็กๆย่อมมีสิทธิ์จะก่ออาชญากรรมโดยความไม่รู้ได้แต่ใครล่ะสร้างมันขึ้นมาใครกระตุ้นเร้ามัน คนคนนั้นมากกว่าที่ควรจะมาขอขมาขอโทษ คำถามนี้พวกเราก็คงต้องหาคำตอบกันเอาเอง เรื่องนี้คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการทำงานของความยุติธรรม ว่ามันไม่ได้เข้าหาผู้ที่บริสุทธิ์เสมอไป เพราะในบางครั้งความยุติธรรมก็ไม่สามารถเอาชนะอำนาจของใครสักคนได้ ใครคนหนึ่งที่กำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กับอนาคตที่สดใส มีชื่อเสียง อำนาจ และเงินทอง แต่ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังของชีวิตอันสวยงามเหล่านั้น อาจซ่อนความทุกข์ของใครบางคนเอาไว้มากมาย เป็นความทุกข์ที่พูดไม่ได้ ไม่มีเสียงใดๆ ที่ดังพอจะให้ใครได้ยิน เป็นบาดแผลที่ฝังในใจไปตลอดทั้งชีวิต ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงความฉาวโฉ่ต่างๆของสังคม ไม่ว่าจะเรื่องอุดมการณ์ ความเคารพ จิตใต้สำนึก และการเลี้ยงดู ซึ่งหากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ภายใต้ความถูกต้อง เราก็คงจะจินตนาการไม่ออกกันเลยทีเดียว ว่ามันจะเลวร้ายได้มากขนาดไหนกันเชียว และก่อนที่ท่านจะจาก ท่านสามารถให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์ Subscribe และแชร์ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเป็นใครก็ตาม ขอให้ฟังเป็นเพียงวิทยาทาน และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป เพราะนี่คือ ถ้ำค้างคาว